มือใหม่เช่ารถขับที่ญี่ปุ่นแบบง่ายๆสำหรับ road trip อี พี หนึ่ง ใครที่มี plan จะเช่ารถขับต่างจังหวัดที่ญี่ปุ่น ติดตามคลิปนี้ไว้เลยค่ะ เราจองมาผ่าน Klook นะคะ ห้า วันที่ญี่ปุ่น ราคาประมาณ แปดพัน กว่าบาทค่ะ ส่วนรถที่เลือกนะคะ เป็นรถไซส์เล็ก เป็นรถไฮบริดแล้วก็ประหยัดน้ำมัน แล้วก็เป็นรถที่สำหรับสามารถที่จะเก็บกระเป๋าได้ สองถึงสาม ใบเลยค่ะ บริษัทเช่ารถของเราชื่อว่า Relax Car Rent นะคะ เขาจะมารับเราที่ Fukuoka Airport นะคะ นัดรับแล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปรับรถที่บริษัทของเขาค่ะ ไปถึงแล้วเขาก็จะมีการอบรมเล็กๆนะคะ ไฟแดงของญี่ปุ่นนะคะ จะมีไฟแดงทั้งหมด สาม ช่อง ซึ่งจะมีแค่สีเขียวกับสีแดงไม่มีสีส้มนะคะ เวลาเลี้ยวซ้ายก็ต้องรอสัญญาณไฟ เวลาเลี้ยวขวาก็ต้องรอสัญญาณไฟค่ะ เอกสารที่ใช้คือ International Driving License นะคะ ใบขับขี่ของเราแล้วก็พาสปอร์ตนะคะ อย่าลืมพกมาด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ทำก็ไปทำได้เลย เสียค่าทำ ห้าร้อยห้าสิบ บาทที่ประเทศไทยเท่านั้นค่ะ แนะนำนะคะในแอปเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือก อี ที ซี Card นะคะ เคก็แนะนำว่าถ้าเกิดใคร road trip ที่ต่างจังหวัดนะคะจำเป็นที่จะต้องมีเลย เพราะว่า อี ที ซี Card เนี่ยคือเป็นบัตรทางด่วนแล้วเดี๋ยวเค้กจะมาสอนวิธีการใช้งานได้แบบง่ายๆเลย รถก็จะเป็นรถไซส์เล็กประมาณนี้นะคะ เขาให้เราเป็น Mitsubishi ค่ะ ตรวจสอบแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวขับรถเป็นกันเลยค่ะ ที่เค้กเลือกการขับรถนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะ road trip แล้วก็ชมบรรยากาศตามแบบชายฝั่งริมทะเลด้วยนะคะ เพราะว่าเราเลือกที่จะไปเมืองเบปปุนะคะ แล้วก็ยูฟูอิน วิธีการขับรถแล้วก็จอดรถที่เนี่ยง่ายมากๆเลย แล้วยิ่งต่างจังหวัดนะคะ หาที่จอดรถง่าย แล้วก็ค่าจอดรถไม่แพงด้วยนะคะ นี่ผ่าน อี ที ซี Card นะคะ ก็คือ Tollway ก็คล้ายๆ Easy Pass บ้านเราจำเป็นที่จะต้องผ่านช่องที่เป็นสีฟ้าค่ะ ตอนแรกๆก็เกรงๆนิดนึงนะคะ มันจะมีเสียงดังตุ้งๆนะคะ เราก็สามารถผ่านไปได้เลย ที่ญี่ปุ่นนะคะ เขาบอกว่าขับรถค่อนข้างช้านะคะ ก็คือไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตร แต่ว่าเท่าที่สังเกตการก็คือส่วนใหญ่ก็ขับรถค่อนข้างซิ่งอยู่เหมือนกันนะคะ ชาวญี่ปุ่น ตรงนี้นะคะ เขาจะมีการ์ดคล้ายๆบัตรเครดิต คือเสียบบัตรไว้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องโชว์แบบประเทศไทยนะคะ แล้วก็ผ่านไปได้แบบง่ายๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ได้เลยค่ะ ระยะเวลาจาก Fukuoka Airport นะคะ ไปที่เบปปุนะคะ เรานอนกันที่เมืองที่เป็นแบบชายทะเลนะคะ ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมง แล้วก็เรามาค่ำๆแล้ว แนะนำว่าใครมา flight ประมาณแบบเที่ยงๆนะคะ แล้วก็ขับรถไปสวยมากๆเลย ก็จะไปถึงเบปปุเนี่ยช่วงบ่ายๆ แต่เราไปถึงช่วงค่ำ ใครมาแล้วนะอย่าลืมแวะนะคะ จุดพักรถของญี่ปุ่นเลยนะคะ เพราะว่าจะมีของกินเยอะมากๆ เราพักโรงแรมชื่อว่าฮาจิเมะ ซึ่งโรงแรมเนี่ยเขาจะมีที่จอดรถด้วยนะคะ เสียค่าจอดรถวันละ ห้าร้อย เยนเท่านั้นค่ะ ใครมีแผนมาเที่ยวนะคะ ติดตามได้ใน อี พี ถัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวรีวิวโรงแรมให้ฟังค่ะ